ดาวร้ายวัยรุ่นที่กำลังซูซ่ามาแรงกำลังแซงรุ่นพี่กำลังหนีเงินกู้ เขาคนนั้นคือดาวร้ายนะครับริเกโอท็อปออฟธนพลพรปรีชา รับบทบาทการแสดงเป็นใครมาจากไหนจากในท้องเรื่องอ่ะเดี๋ยวดูความยียวนกวนประสาทของมันนะแม่เนาะ มันถือว่ามันทำยังไงก็ได้เพราะมันหล่อ
พระดาวไร อาจารย์สิง ไอ้ออฟ เอจะดิ่งก้อนสด เราออกอามา ยืนสด อากรสิง
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยบ้าลือสิ ว้าว
นี่ไง ให้กูอารมณ์ไม่ดี ดูด้วย ไม่ได้เหมือนหน้าตากูสักเท่าไหร่หรอก <laughs> ฉันดาวไรออฟธนพลไหวแม่ หากฉันใครทำปากขมิบขมิบเอาหรือนินทาด่าแช่งตัวโกงแล้วก็ เดี๋ยวจะลงไปตบ อะตบเป็นไปจมูกก็พอเนาะเพราะหลายเท้าเสียเหลือเกินนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องให้รางวัลฉันเพราะบ้านฉันมีฐานะ
เขาเรียกให้ไปเอารางวัลข้างล่าง
ฮะ
เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
รับรางวัลข้างล่างเหรอ
นั่นน่ะเห็นไหมนะ
ขอเสียเวลาสักครู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซักถุงเท้าให้เขาด้วย
ขอบคุณครับที่มีน้ำใจให้กับดาวร้ายออฟธนพล ขอบพระคุณครับ
ไม่อยู่ มีอีกไหมครับลงมารอบเดียวนะโบกมือได้ผมฉีดยาแล้วครับ
วันนี้เรามาสนุกสนานกันนะครับวันนี้วันพ่อ
ขอบคุณครับแม่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดี กรุณาเอาเยี่ยงอย่างกันด้วยเดี๋ยวถ้าใครไม่ให้ผมคืนนี้ฉันจะขอสาปแช่งพวกแกทุกคนที่มาดูให้กลับไปบ้านคืนนี้ผัวกวนยันเช้า <laughs> ดาวเรือจอสิงไอ้ออฟจะดิ่งก้อนสดละออกอามายืนสดละก้อนสิง อดาวไรหลุนน้องเอสมอก็นิ่งเอาร้องก่อนนะไม่มีกิ่งอาเคงเก ลีลาลูกเล่นออฟก็เน้นตลอดเอาลีลาลูกเล่นออฟก็เน้นตลอดละปังละครั้งละไปไม่รอดทาโลเล่
ดูท่านะครับ
อาเลนพลาดขึ้นมาอบถูกด่าเจ็ดแม่อาเลนพลาดขึ้นมาอบถูกด่าเจ็ดแม่อาดาวอะไรละจอละเจละกันนะเจ พอพวกพระเอกเอกเขาออกมาร้องพอพวกพระเอกเอกเขาออกมาร้องแม่เต็มมาอะไรละกันมาของเป็นเข่งนะไอ้โก้เก่งๆเอาร้องจนคอโกกเอาไม่ยังบอกละตัวละโกกละก็ไม่เก่งอาขอโทษเถิดครับอ๊อฟไม่ได้เกี่ยวเข็นอาขอโทษเถิดครับอ๊อฟไม่ได้เกี่ยวเข็นเอ๊ะโกงก็ใช้เงินเป็นสิกันนะครับ พอตะโกเข้าออกบางคนก็แกล้งนั่งหลับกำแบงเสียจนยับอาณาเย พอตะโกเข้าออกบางคนก็ไม่แลเลียวบางลูกกันละสิไปเยี่ยวไม่อยู่ พอพระเอกเขาออกแล้วแกก็กลับมาดูแล้วก็หดหูละหันเห็น หากเห็นแม่คนไหนอาดาแทงตัวกองหากเห็นแม่คนไหนด่าแทงตัวกอง สาธุสาธุสาธุ แม่คนนั้นเอ๊ะแกต้องลง อลิเก
ว้าว
ลิเก แม่คุณเอ๋ย
ใส่ไข่ด้วย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ กว่าจะดันด้นมาถึงที่นี่ได้ทรมานแสนทรมาน ขอเวลาออฟเก๊กรอ สักสามนาทีนะจ๊ะ สามนาทีนะจ๊ะสามนาที สามนาทีเนี่ย
เออก็รู้แล้วไอ้ลากไส้
<laughs> นักพวกในมันฝูงชน คนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัว ไอ้คนชั่วมันชอบทำคนระยำมันชอบติดหนึ่งในนั้นรวมทั้งไปด้วย ขอเก๊กรอ ให้นามว่าไอ้เกลียง ไอ้เกลียงคนนี้ เป็นถึงลูกกำนันก้าน แม่จ๋ายายจ๋า ไอ้เกียงผู้นี้มีคนรัก นั่นก็คือแม่แก้วแม่ หนึ่งในดวงใจของฉันเลยคนเดียว และที่สำคัญมีศัตรูถึงสองคน นั่นก็คือไอ้กากับไอ้ไก่ และวันนี้ ฉันตั้งใจเจอแม่กอยเพื่อจะไปบอกความรักให้แม่กอยได้รู้ว่าท่านไอ้เกียงผู้นี้รักแม่กอย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรจากในท้องเรื่อง
มา ศพอารมณ์ เอะอนังอทมดาวร้ายอากาศขอ อภัยแม่พ่อ อาอาอา ชาอาชาไง
เฮียไอ้เฮียเฮีย
สองเฮียแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าใคร อาไม่อาศบอารมณ์อาตปมอะไรอากาศพอสิอภัยแม่พอ อาไม่มัวร้องรังลิเกข้างหลังมันรออาไม่อามัวร้องรังลิเกข้างหลังมันรออาเล่นแค่ให้พออายิ้มเพ อามัวร้องสะดุดอายุอาบอยไม่ดีอามัวร้องสะดุดอายุอาบอยไม่ดี พระจะไม่ร้องจูจี จำเจ
เล่นไวร้องไวเป็นหัวใจของเราชาวคณะจากบทบาทการแสดงของดาวร้ายโอทอปออฟธนพลเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรจากในท้องเรื่องนะ